ค่ะงานบอล enjoy เวอร์
ใช่ค่ะ ก็สนุกสนานเหมือนแบบไม่ได้มา
อืม
งานบอลประมาณแบบสามปีได้แล้วค่ะ
เออ ตอนนั้นไปเลี้ยงลูกเนาะ
อืม ไม่ เพราะว่าเขาไม่ได้จัดด้วย
อ๋อ ไม่ได้จัด โอเค
<laughs> มันมีโควิดตอนนั้น
เออบรรยากาศมัน
รอบ
ใช่ค่ะ
หายคิดถึงไหมครับกับแฟนๆครั้งนี้
ก็คิดถึงนะ เหมือนแบบพอแบบได้ไปอยู่บรรยากาศแบบนั้นอีกครั้งมันก็สนุก เราได้เจอแบบเพื่อนๆนักแสดง ได้เจอแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันเหมือนแบบมันห่างหายบรรยากาศแบบนี้ไปนานมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ได้ดูแบบหนุ่มๆเตะบอลถอดเสื้ออะไรอย่างเงี้ยว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงถูกไหมคะ
เออ <laughs> โอ้โฮ
ใช่ค่ะอันนี้
เออ
สู้กับสู้กับอากาศสุดเหมือนกันนะครับพี่
ก็ได้กลับมาอีก โอ้โห แต่ว่าแดดนี่แบบว่าร้อนสุดๆค่ะแต่ว่า
อืม
แดดไม่ไม่เป็นอุปสรรคกับคนที่แฟนคลับที่มาเชียร์เลยอ่ะ เพราะว่าแบบทุกคนแบบมาด้วยใจมากๆ
อืม
คือคือแดดมันร้อนมาก ตอนนั้นจริงๆจัดประมาณแบบบ่ายสี่โมงนะคะ
อา
ใช่ แต่ว่าแดดก็คือยังแบบเปรี้ยงปร้างมาก
เออ ก็เรียกว่าบรรยากาศเก่า ๆ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็ดีใจที่ได้แบบ มาอยู่บรรยากาศแบบนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพราะเราเองเราก็คิดถึงเหมือนกัน
เออ
แล้วก็
อย่าง อืม
คิดว่าแฟนๆเขาก็น่าจะคิดถึงเหมือนกัน
อย่างเพื่อน ๆ เราก็ไม่ได้เจอกันนานใช่ไหมคะ
ใช่ก็ไม่ได้เจอหลายคนนานเลยค่ะ
รวมตัวกัน
เพราะว่าคืออย่างพอมันมีโควิดมันก็งานช่องอะไรก็ไม่ค่อยได้มีจัดบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่
เออ ๆ อย่างแก๊ง ๆ เราล่ะคะ วันนั้นก็ไม่ได้ไปกันครบเนาะ
ค่ะ ก็ใช่ ก็ไม่ไม่ครบค่ะ ก็พี่แต้วก็ไม่ได้ไป
อืม เออ
พี่แมทก็อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำให้แบบคนสงสัยว่าอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นพี่แต้วกับพี่แม็กไม่ไป
เออ
พี่แต้วเหมือนกับเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรอย่างงี้นิดนึงมั้งเขาอาจจะแบบยังแบบเต้นได้ไม่เต็มที่เลย
<laughs>
<laughs> ก็เลยแบบไม่เต้นดีกว่าเลยอย่างงี้เปล่าไม่รู้ค่ะ
เออ
ต้องลองถามพี่แต้วดู
ส่วนแมทก็คือติดทริปไปเที่ยวพอดี
ใช่ค่ะพี่แมทกลับนอร์เวย์ใช่ไหมนอร์เวย์ใช่ค่ะ
เออ
อย่าง
แต่ก็ อืม
อย่างพี่แต้วเองก็ไม่ได้มาซ้อมตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่พี่แต้วแจ้งไว้ก่อนตั้งแต่แรกเลย เราเองเราก็ยังแบบโหขาดพี่แต้วไปได้ยังไงเนี่ยเพราะมันแบบว่า
อืม
เขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นตัวหลักเวลาเราเต้นเราต้องก๊อปก๊อปเขาว่าเต้นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เราขาดแบบหัวหน้าไป
เออ อ้าวตัวนำตัวนำ เต้นนำ ได้ แต้ว แต้วได้บอกเราก่อนไหมคะว่า เออ ปีนี้ไม่ได้ไปด้วยนะ
รู้ค่ะ ตอนแรกรู้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ว่าแบบพี่แต้วไม่ได้ไปค่ะ
เออ มันก็เลยเป็นถูกโยงไปว่า เอ๊ย ยังไง แต้วไม่ ไม่ต่อสัญญาหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวลองถามเขาเองจริงๆวันนี้พี่แต้วก็มาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> โยนให้เพื่อนแล้ว
เดี๋ยวว่า
โยนพี่แต้วค่ะ
มาตอบเองค่ะ
พี่มิวได้ follow เรื่องสุขภาพพี่แต้วบ้างบ้างไหมคะ
เออ
อะไรนะคะ
follow เรื่องสุขภาพพี่แต้วไหมหลังจากที่เขาออกมาโพสต์
ก็มีบ้างค่ะ แล้วก็เราก็มีมีเจอกันอะไรเงี้ย ก็จะทักทายเขาเรียกว่าอะไร ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอะไรแบบนี้อัปเดตกันค่ะ
อัปเดต เออ แต่ไม่ได้น่าเป็นห่วงใช่ไหม เพราะว่าพอแต้วมาโพสต์ หลายคนก็เลยงงว่าแบบ เฮ้ยแต้วป่วยเป็นอะไรถึงขั้นแบบออกงานไม่ได้
อืม
อะไรเงี้ย
ค่ะ จริงจริงๆพี่แต้วเขาพื้นฐานเขาเป็นคนแข็งแรงอาจจะแบบต้องการพักผ่อนอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
เออ
เพื่อรักษาสุขภาพเขาค่ะ
อา
ลองถามพี่แต้วดู
ด้วยหลายคนก็นึกว่าแบบมีปัญหาเรื่องสุขภาพเลยโดนโย หน่อยเนาะว่าแบบมีปัญหากันหรือเปล่าใดๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่านะคะ ไม่น่านะคะ ใช่ค่ะ ต้องลองไปถามพี่แต้วค่ะ
เออ
เออ
ไม่ว่าไม่รู้เหมือนกัน หนูก็แบบว่าหนูก็แบบทราบเท่าแทบจะเท่าที่ทุกคนทราบนั่นแหละค่ะ
แล้ววันนี้แต้วมาด้วย
ใช่มามาให้กำลังใจพี่แต้วมาให้กำลังใจ <laughs> มาดูหนังไงมาแบบเขาเรียกว่าอะไรมาดูหนังอ่ะ
อ่า
มาชมภาพยนตร์อะไรเงี้ยเขาก็แบบก็เป็นเพื่อนที่น่ารักคอยแบบ support อะไรแบบนี้ค่ะตลอด
เฟอร์บี้ก็คือยังอยู่กันครบเนาะพี่มิว
ก็ครบแต่มันก็ไม่ค่อยได้เจอแหละอย่างที่บอกว่าพอมันมีโควิดอะไรเงี้ยแล้วตัวเราเองเราก็มีลูกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยคือตัวเราเองอะโมเจอแบบเพื่อนน้อยลงเยอะเลย ไม่ว่าจะแบบกลุ่มไหนก็ตามอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างอันนี้แฟนๆก็จับตาเรื่องของแบบสยบข่าวดราม่าที่เกิดขึ้นด้วยครับพี่มิวขาแบบว่าเอ้ยเห็นแก๊งๆเราทักทายกับเบลล่า
เออ
อ๋อใช่ค่ะ
ด้วย
ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มีอะไรกันหมายถึงว่าเราก็ไม่เคยแบบมีปัญหาอะไรกับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราเจอกันเราก็ยังพูดคุยกันได้ปกติ
อืมวันนั้นมิวได้ทักได้คุยกับเบลไหมคะ
ใช่ก็มีได้คุยค่ะ ตั้งแต่วันซ้อมก็แบบมีมีคุยอะไรกันบ้างนิดหน่อย
ร่วมโชว์ด้วยกันแบบว่า
มันก็อยากจะให้แฟนๆ เรียกว่าอะไรไม่เจอกันสามปี ก็อยากจะให้เขาได้มาเจอมา enjoy แบบที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต็มอิ่ม
อืมใช่ เราเป็นแม่เราก็ยังแบบต้องเต้นสู้ตายอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นการจบดราม่าแบบสวยๆไปเลยนะครับพี่
<laughs> ค่ะ
เออ
อ่าโอเคนะคะเอาเรื่องลูกเรื่องลูกวันนี้
เมื่อกี้เรียกแม่ชัดมากเลยนะ
เออ
แม่ใช่ น่าจะน่าจะวันแรกเลยมั้งคะที่แบบพาลูกมาออกงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นแบบภาพยนตร์ที่เราถ่ายตอนที่เรามีเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็รู้สึกว่ามารินนะคะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นเป็นเป็นคนที่แบบทำให้เราเล่นบทบาทแบบนี้ได้ คือถ้าโมไม่มีมารินโมไม่สามารถเล่นบทแบบนี้ได้เลย
มันมันเป็นเพราะอะไรอธิบายความ
ใช่ก็ ก็เลยอยากจะให้เขามา
อินขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ คือคือเรื่องเนี้ยค่ะมันเป็นเรื่องของแบบแม่ที่แบบปกป้องลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็ถ้ามึงไม่มีมารินมันก็จะไม่เข้าใจความรู้สึกแม่ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเอาความเป็นแม่ชีวิตจริงมาใส่ในหนัง
ใช่ มันก็ทำให้มิวแบบเข้าใจในในความรักความห่วงใยของแม่ที่มีกับลูกมากขึ้น ทำให้เหมือนแบบดูอินเข้าไปในเรื่องราวได้ง่ายค่ะ
ที่จริงเราเอาตรงไหนมาใช้บ้างในเอามาใช้ในหนัง
จริงๆ แล้วอะมันเป็นเรื่องลูกอะเป็นเรื่องที่ sensitive มากๆ เลยนะคะสำหรับมิวแบบให้อันดับหนึ่งเลยอะ
อืม
จนแบบตอนแรกที่มิวที่ที่ทาง จี ดี เอช ติดต่อให้เล่นเรื่องเนี้ยค่ะมิวคิดมิวคิดเยอะมากๆเลยค่ะว่ามิวจะเล่นดีไหมเพราะว่ามัน
อืม
sensitive กับมิวมากเรื่องลูกอะแล้วแล้วมิวก็ไม่อยากแบบเรารู้สึกว่ามันมันจี้จุดเกินไปกับการที่แบบว่าต้องเอาเรื่องลูกแล้วแบบ
อืม
อืม
มาเล่นในภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดเยอะมากๆเลยว่า จะเล่นหรือไม่เล่นดีทั้งๆที่ปกติแล้วภาพยนตร์ของ จี ดี เอช ติดต่อมาโมแทบจะไม่ต้องอ่านบทไม่ต้องอะไรเลย
อืมอืม
แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่แบบ <laughs> คิดเยอะ
อืมอืม
ใช่ ก็ต้องขอบคุณมาริน
อย่างพอมันมีเรื่องลูกเข้าเอออย่างพอมันมีเรื่องลูกเข้ามาแล้วมันมีซีนที่ต้องจี้ใจดำแม่อย่างเงี้ยมันยากไหมกับการที่รู้สึกว่าอุ๊ยยังไงดีวะ
เอ่อ คือมิวอะค่ะ เข้าใจความมันทำคือพอมิวมีลูกค่ะ มันทำให้มิวเข้าใจความรู้สึกของการเป็นแม่มากขึ้น แต่ใช่ป่ะคะว่าตอนมิวเล่น มิวไม่นึกถึงมารินเลย แบบมิวไม่นึกถึงภาพมารินแบบ
อืม
ไม่ไม่อยากแบบเอาเขามาเกี่ยวโยงกับ
อืม กับบท
กับกับบทอันนี้ค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็แต่แค่ตัวมิวเองอะที่มิวแบบรู้ว่าการเป็นแม่คนนะมันเป็นยังไง
อืม กลัว อืมมีความ
อะไรแบบ
มีความกลัวไหมคะมิวตอนที่ถ่ายทำกลัวแบบเฮ้ยเราจะอินกับบทหรือบทเรามันจะ character มันจะค้างไปหรือยังไงอย่างเงี้ย
ก็ตอนแรกก็แอบกลัวนิดนึงค่ะ แต่ว่าด้วยส่วนตัวมิวอะค่ะมิวไม่เคย ไม่เคยแบบเก็บมันมาที่บ้านอยู่แล้ว ไม่ว่ามิวจะเล่นเรื่องไหนก็ตาม
เออ
คือหมายถึงว่าพอมันคัดปุ๊บเราก็
เออ ก็ทิ้งไปเลย
เราก็จบใช่เราก็จบที่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเราเราเรายังแบบ
เออ
manage ตัวเองได้อยู่แต่ว่าเรื่องที่เป็นห่วงตอนนั้นก็คือแค่แบบเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบพอมาถ่ายเรื่องนี้มันเป็น
เออ ค่ะ
เรื่องที่แบบถ่าย night scene เยอะถ่ายกลางคืนเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางวันก็แทบจะไม่ได้เจอลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ อื มโอเค ขอบคุณค่ะ คุณมิวค่ะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตค่ะ